เอาละฮะสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Bomber Friends นะฮะวันนี้ผมจะมาลองเล่นเกมนี้กันนะ ลองไปดูซิว่าเราจะเล่นยังไงกัน skip ไปก่อนนะฮะจะอ่านก็อ่านไม่เป็นนะฮะเพราะว่าไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะ ลองไปที่ด่านแรกกันเลยนะ นั่นก็คือการวางระเบิดนั่นเอง นี่ก็คือสอนการขยับนะฮะคุณผู้ชม นี่คือเมาส์ของเรานะ วางระเบิด เฮ้ย โดนกูสิวะ เฮ้ย ตาย ตาย โอ้ยแม่งนี่กูเกือบตายแล้ว ดีนะที่ไม่ตาย เอาละ วันนี้เราต้องวางระเบิดไปเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชม วางตรงนี้แล้วเราต้องหนีนะ ถ้าไม่หนีเราก็จะโดนระเบิดนะ โอ้ มีทองนะฮะ มีไฟด้วย ไฟนี่มันใช้ทำอะไรก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เรามีสองอันแล้วนะไฟ โอ้ เจออีกแล้ว นี่ก็คือรองเท้าบินไหม วางสิ เดินหนีไกลๆเลย วางตรงนี้ด้วย นี่ วางแม่งแล้วก็เดินหนีได้หัวใจมาหนึ่งดวงนะคุณผู้ชม อ่าเราก็จะไปบวกระเบิดอีก แล้วเราก็ได้โล่ป้องกันมาสิแก เราจะเข้าตัวที่เป็นไฟๆนะฮะ เกมนี้ เราก็จะเล่นอย่างนี้นะ อันนี้น้ำนะ เดินไปไม่ได้แล้ว นั่นมันเป็นน้ำแล้ว มาสิจ๊ะ ฉันปิดเกให้ตายหมด โอ้ เราเจอกุญแจ เราเจอกุญแจแล้วนะ ประตูเราเปิดแล้ว มา มา เกมา นี่เรียบร้อยอือเฮ้ย วิ่งหนีดิ แล้วก็ level up นะฮะคุณผู้ชม ไปต่อที่ด่านที่สองกันเลยนะฮะคุณผู้ชม ต่อที่ด่านที่สองนะ ด่านแรกเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ เพราะว่ามันเพิ่งเพิ่งเพิ่งเป็นด่านแรกไง ระวางระเบิดไม่ได้แหละ วางระเบิดไม่ได้ เรามีแค่ลูกเดียวนะ ตอนนี้เรามีสองลูกนะครับ มันก็จะบวกทองมาให้เราด้วยนะ ได้ทองมา เก เก เอาเฮ้ย วางผิด ชีวิตเปลี่ยน มาสิจ๊ะ เกตายให้ฉันแน่ๆออกมา โอ้ย เกือบโดนแม่งเอ้ย แต่ไม่โดนนะฮะคุณผู้ชม วางระเบิดไปเรื่อยๆก่อน เฮ้ย เดินหนีเดินหนี เดินผิดนะ โอ้ เราได้หัวใจ มาสิ แกตาย เชื่อฉัน แกต้องตาย นั่นไง ตายนะฮะ ตายไปเรียบร้อย นึกว่าจะแน่ โอ้โห ได้หัวใจมาสามสี่ดวงแล้ว โอ้ นี่คือทางรอดของเรา นี่คือทางรอดของเรา เราต้องระเบิดหากุญแจเพื่อออกจากที่นี่ไปนะฮะ โอ้ กูตาย วางระเบิดใส่ตัวเอง โอ้ย เสียไปสองชีพเลย วิ่ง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  บึ้ม อ่าเรียบร้อยแต่ตอนนี้เรายังไม่เจอกุญแจเราต้องหากุญแจก่อน เจอกุญแจแล้วค่อยหนีไปได้นะ ถ้าไม่เจอเราก็หนีไม่ได้ มานี่สิจ๊ะ วางเข้าไปนะ อย่า อ่าเจอกุญแจแล้ว เอาละเก็บไอ้พวกนี้ไปก่อนนะ แล้วก็จะเดินไป แล้วก็ เข้าประตูไปเรียบร้อยนะฮะชนะแล้วนี่คือ ไปเลเวลที่สามกันนะฮะคุณผู้ชม ด่านที่สามกันนะ ดูเหมือนว่าเราเก็บหัวใจมาเมื่อด่านที่แล้วก็ไม่ได้เพิ่มให้เรานะครับคุณผู้ชม ตอนนี้มีแมงมุมมาสองตัว เออมีแมงมุมเพิ่มมาสองตัวเพื่อ ความลำบากในการใช้ชีวิตของเรานะ ก็มาดิครับแน่จริงก็มาดิครับ มาเลย ใครแน่กว่าใครและจะได้รู้ อ่าวางเข้าไปวางเข้าไป บึ้ม บึ้มอันนี้คืออะไรวะ เอ้ยอะไรก็ไม่รู้ นี่เพราะความสงสัยของเรานั่นเองมึนเลยทีนี้ แต่แม่งโคตรติวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมดฤทธิ์แล้วยาหมดฤทธิ์แล้วน่าจะเป็นยาพิษนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งผมก็ไม่รู้เหี้ยอะไรเลย ที่เล่นเกมนี้ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยไม่รู้เกี่ยวกับ damage หรืออะไรเลยนะที่เล่นเกมเนี่ย ไม่เกี่ยวกันเลย นั่นเราเจอมาสองอันแล้ว อันนี้น่าจะเป็นยา เกี่ยวกับแมงมุมหรืออะไรประมาณนี้มั้ง อ่ะกูหนีแล้วนั่นไง ไปก่อนนะลาก่อนวันนี้ไม่ได้ค่าตัวอะไรเลย ในด่านที่สามเลเวลที่สามนี้ไม่ได้ค่าตัวอะไรเลย โอ้ เรามาอยู่ที่ด่านที่สี่เรียบร้อยแล้ว ชอบ วางระเบิด เข้าไป บึ้มได้มาระเบิดอีกนะบวกมาอีกสี่ เราจะหากุญแจไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม วางตรงนี้แล้วก็เดินหนี โอ้นั่นไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนี่ ได้โล่ป้องกันได้โล่ป้องกัน พวกมึงตาย พวกมึงตาย มึงตายเฮ้ยแมงมุมไล่แมงมุมไล่ เฮ้ยมันฉลาดว่ะ มันรู้จักหลบกระสุนนะ เออหลบระเบิด แต่ ไม่น่ารอดตัวนี้นั่นไง เพื่อแล้วพวกมึงไม่น่ารอดเลย มานี่สิ พวกแกก็มาใกล้ๆฉันหน่อยดิ อ่า อ่า เอาเลย เลย ระเบิดเลย ระเบิดเร็วๆหน่อยดิ เออ นั่นไง สูบชีวิต แมงมุมไปหนึ่งตัวแล้วนะฮะคุณผู้ชม อืม วางใกล้ๆมันเลย อ่ะ เฮ้ย มันรู้จักหนีนะฮะคุณผู้ชมฮะ เขาก็เขียนโค้ดดีนะ โอ้ เรามึนอีกแล้ว เราไม่ใช่มึนนะฮะคุณผู้ชม โล่ฮะ เราได้โล่ป้องกัน เอ้า โล่ของเราหายแล้ว เราต้องเดินหนีนะ ไม่งั้นเราโดนระเบิดสูบชีวิตไปแน่ๆเลย อ่า ได้ทองมาสองอันนะฮะคุณผู้ชม ว้าว มันสุดยอดไปเลย เฮ้ย เฮ้ย มาดิ นั่นไง ตาย อย่างเงี้ย น่าตาย พวกมึงตาย บึ้ม โอ้ เรามึนอีกแล้ว ให้ตายเถอะ แม่ เดินหนี เดินหนี ตอนนี้เรายังไม่เจอกุญแจเลย หามาตั้งนานยังไม่เจอเลย สรุปอยู่ตรงไหน บึ้มเอา บึ้มเอา แต่ก็ยังไม่เจอ น็อตกุญแจนี่อยู่ไหนวะ อ่า เราได้โล่ป้องกัน แล้วไม่กลัวหรอกแค่มึงตัวเดียวเนี่ย อ่า อ่า เอาดิ มันรู้จักหลบด้วยนะ แน่ สุดท้ายก็ตาย ไม่เห็นจะแน่ บึ้ม ไม่เจอฮะ ยังไม่เจอฮะ สรุปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มึงอยู่ตรงไหน มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้ เจ้าจงบอกข้ามาว่าอยู่ตรงไหน เอ่อ เอ่อ ขอดระเบิดออกไปนะ หรือว่าจะอยู่ตรงนี้ฮะคุณผู้ชม อาจจะอยู่ใกล้ๆประตูก็ได้นะ นั่นไง เจอเลย อยู่ใกล้ๆประตูนี่เอง เดินหนีไปซะ ไปต่อเลย ต่อกันที่เลเวลที่ห้าฮะคุณผู้ชม ในเลเวลนี้มีเพื่อนของเราคนหนึ่งซึ่งเพิ่งออกจากคุกมา Help me Help me เนี่ยบอกว่าไปช่วยกูดี มาช่วยกูทีประมาณนี้ ซึ่งเราก็ออกจากคุกมาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ดูเสื้อที่เราใส่สิ เสื้อสีส้มหรือเป็นเสื้อวิศวกรวะ อ้าววิ่งหนีวิ่งหนี เอ้าวิ่งหนีเออ เออ โดนฆ่าตายซะงั้น โอ้ ในด่านนี้เราโดนฆ่าตายนะ มา มึงตาย นี่ไง เฮ้ย กุญแจอยู่กับตัวนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ นี่ฉันฝังศพเพื่อนแกมาแล้วนะ แกก็ต้องตายไปกับฉันด้วย อ่ะ วางระเบิดไป กูจะฆ่าพวกมึงให้หมด ฮ่า พวกมึงตายหมดแล้ว เพื่อนของฉันหนีไปแล้ว เหลือแค่ฉันคนเดียว ฉันก็ต้องไปแล้วแหละ เพราะว่าเก็บอะไรไป มันก็ไม่ได้ใช้ในด่านต่อไปอยู่ดีใช่ไหม ใช่ปะ โอ้ ได้เพชรมาหนึ่งอันนะฮะคุณผู้ชม ต่อกันที่เลเวลที่หก มึงไม่ต้องพูดมาก มึงไม่ต้องพูดมาก แล้วมาต่อกันที่เลเวลที่หกนะคุณผู้ชม เลเวลที่หกนี้ค่อนข้างที่จะหนาเลยทีเดียว ในรอบนี้เราต้องคิดให้ดีๆนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันมีตัวอะไรปะ คนป่าเหรอ ไอไอตัวอะไร รอบที่แล้วเราก็เพิ่งโดนมันฆ่าไปนะ แล้วเราก็ต้องได้ซื้อซื้อชีวิตไปนะ ตั้งสองชีวิต ฉะนั้นเราจะเดินทางฆ่ามัน เราต้องหลบไปนะฮะคุณผู้ชม หลบไปทีละเล็กละน้อยนะ บึ้ม เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอาดิ ไม่เอาตัวนี้ กูมึน อ่า มานี่ อ่า มึงเดินมาแล้วมึงก็โดนระเบิดแน่ๆ เชื่อกู นั่นไงโดนแล้ว เห็นไหมตายเลย โคตรโง่ กูวางระเบิดไว้แท้ๆ มึงก็ยังมา เฮ้ย เหลือตัวเนี้ย ตาย มึงตาย ตาย ตายไปสิครับ ตายไปสิครับ มึงก็ตาย มึงตาย ตาย นี่ ตายไปสิครับ เรียบร้อย ต่อไป นั่นเจอกุญแจแล้ว นี่ เจอกุญแจแล้วเราก็ต้องหนีสิวะ บึ้ม เออ ต้องอย่างนั้น ไป ไป ดีแล้ว โคตรดีใจเลย เลเวลที่เจ็ดแล้วนะฮะคุณผู้ชม โอ้ นี่มันสุดยอดไปเลย ตอนนี้ฉันอยู่ในเลเวลที่เจ็ด พวกแกมีปัญหาอะไรกับฉันไหม มา เดี๋ยวพวกฉันจะฆ่าพวกแก ฉันจะสั่งสอนพวกแก เฮ้ย นั่นอะไรนี่ เออ มึงตาย ไม่ตายแล้วเนี่ย ฉลาดดีนี่หว่า เฮ้ย วางไว้เลย มึงตาย บึ้ม เห็นไหม เฮ้ย มันมีสองชีวิต แม่งเอ้ย มีสองชีวิตนี่หว่า มึงตาย เอ้าซวยแล้วกู เออตายแน่ทีนี้ตายตาย <laughs> ตายเห็นไหมเรียบร้อย ตายเรียบร้อย นี่ สุดยอดไปเลยแล้วเราก็ได้หัวใจกลับมานะฮะคุณผู้ชม โอ้ นี่มันอะไรกันนี่ เอาละเวลาต่อต่อไปนะ เราจะจัดการแมงมุมตัวนี้นะ มามาแกออกมาสิ ออกมาดิ แม่งเอ้ยพลาดซะงั้นเราต้องวางก่อนนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองเนี่ย ปึ้มเห็นไหมสูบชีวิตแกไปเรียบร้อย ฉันบอกแล้วว่าฉันจะเอาระเบิดสูบชีวิตแกไป กูต้อง โอ๊ย มานี่วางระเบิดไปเลย แกไม่รอดแน่ นั่นไง แล้วกูก็โดนด้วย อะไรกันวะ เราได้กุญแจนะฮะคุณผู้ชมแต่เราอยากเก็บอีกนะ เก็บเหี้ยอะไรเก็บไปมันก็ไม่ได้อะไรมีแต่ทองนะไม่เก็บได้นะ เดินหนีไปเลย เก็บเลยได้ก็เก็บลองเก็บไปดูอีกนะ นี่เรียบร้อยไป ได้เวลาไปกันแล้ว โคตรดีใจเลยถึงเลเวลที่เจ็ดแล้ว ชึบ ครับ อ่า อ๋อที่เลเวลที่แปดนะฮะ ไปเลยฮะชม โอ้ในด่านนี้เราก็มีเพื่อนอีกคนนึง ที่ ฉันจะต้องช่วยมันนะ อืม บึ้มซึ่งประตูก็อยู่ใกล้ๆเรานี่เองแล้วเรามีดาบด้วยนะคุณผู้ชม แล้วใช้อะไรได้บ้างมันบาดาบเนี่ย มันน่าจะงงนะว่าเรา ว่านั่นเสียงอะไร เราจะหลอกล่อมันให้คุณผู้ชมมาดิ มึงอย่าหนีดิเก่งนะเก่งจริงมึงอย่าหนีดิ เฮ้ย มาเฮ้ย บึ้ม แม่งโคตรช้าเลยระเบิดโคตรช้านะ มันก็ตายนะฮะคุณผู้ชม ไม่ต้องห่วงเพื่อนเดี๋ยวฉันจะช่วยแกเอง ตายแมงมุมนี่ตาย ฆ่าตายซะ เรียบร้อย โอ้ แกพวกแกไม่แน่เท่าฉันหรอก อ่าฉันมีระเบิดสี่ลูก เฮ้ยตายแม่งเอ้ยหลบผิดที่ผิดเวลาจริงๆและกูก็หลบผิดเวลาอีกแหละตายซะงั้น โอ้ฉันตายเรียบร้อยนะ เอาละพวกแกก็ตายแต่ฉันก็ซื้อได้นะเพราะว่าฉันสะสมทองไว้เยอะ พวกแกไม่ต้องห่วงหรอก บึ้ม ในด่านนี้เราก็ได้ตายไปเรียบร้อยนะ มีมีหลุมฝังศพเราด้วยฮะมีป้ายด้วย อ๋อเราต้องไปดึงคันโยกใช่ไหมด่านเนี้ย เราจะไปดึงคันโยกกันลองดูนะถ้าเราไม่มีกุญแจอ๋อเรามีกุญแจแล้ว และไอ้คันโยกนี่ดึงอะไรอ๋อน่าจะเป็นดึงหนามนะ ดึงหนามเพื่อที่เราจะเดินหนีได้ ได้ได้เดี๋ยวฉันจัดการเอง ตัวหัวหน้านี้เดี๋ยวผมจะฆ่ามันนะฮะคุณผู้ชม ผมจะหาจังหวะฆ่ามันให้ได้ โอเคเก๋ไม่หลดหรอกเชื่อฉัน เออ บึ้ม หนีดิหนีดิ บึ้มโอ้ยกูก็โดน แม่มันฉลาดนะครับ อ่ะ อ่ะ ผมจะฆ่ามันก่อนนะฮะอ่า มึงตาย อ่า <laughs> อ่า ระเบิดกูจะหมดแล้วไหมเนี่ย ยังเจ็ดลูก ปล่อยให้มันเดินไป อ้าวมึงตายกูสละชีวิตแล้ว นี่ไง อู้เอาแล้วกูจะเดินไปทางไหน ต้องเดินผ่านหลุมศพตัวเองนี่มันรู้สึกยังไงยังไงก็ไม่รู้นะ อืม รอดไปอีกเลเวลนะฮะคุณผู้ชม ไปต่อกันที่เลเวลที่เก้าเลยนะฮะไปดูซิว่าเราจะรอดในเลเวลนี้ไหม ซึ่งตัวเรามีอยู่ตัวเดียวนะฮะโอเคเพื่อน เดี๋ยวฉันจะจัดการเองโอเคฉันต้องซื้อใช่ไหมโอเค เอาละนี่ได้เวลา ต่อสู้กับ โลก ร้าย บึ้ม โลกที่มีแต่ภัยอันตราย ผมจะฆ่าพวกมันให้หมดฮะในด่านนี้ ใครจะรู้ไม่รู้แล้วว่าใครจะตายก่อน เออ ปึ๊บ แกไม่รู้ตัวใช่ไหม แกไม่รู้ตัวจริงๆใช่ไหมว่าฉันไปวางระเบิดใส่แกเนี่ย ต้องเผื่อที่หลบภัยไว้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม มันไม่รู้หรอกว่าฉันวางระเบิด เพราะว่ามันโง่ตัวนี้เออ ตัวสีแดงนี่ค่อนข้างที่จะโง่เลยนะฮะคุณผู้ชม มา กูมีชีวิตห้าชีวิตละ เฮ้ย เดินหนีดิ จะเดินไปไหน มานี่ มึงมานี่เลย บึ้ม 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 ไม่ถึง บึ้ม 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 นี่เรียบร้อย อ้าว มันมีอีกหนึ่งชีวิตเหรอ นี่แกมีอีกหนึ่งชีวิตใช่ไหม แกโดนสตันแน่ ไม่ไงกูหนีไม่ทัน <laughs> นี่กูฆ่าตัวตายชัดๆ มามา มา เฮ้ย เฮ้ย ต้องหลบมัน เราต้องหลบมัน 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 เออ บึ้ม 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 แม่งไม่บึ้มสักที บึ้ม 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 กูโดนเอง กูตายอีกแล้ว สุดชุลมุนวุ่นวายกันสุดๆเลยในด่านนี้ อืม อืม นี่เรียบร้อย ฮะ เราจะไปฆ่าแมงมุมตัวนั้นก่อนนะ แล้วถึงจะหนี เพราะฉะนั้นมันไม่สนุก มานี่นอนแมงมุม ฉันจะฆ่าแก บึ้ม จัดการไปอีกหนึ่งดอก บึ้ม เออ นี่แก มาดิ ตาย นี่ตาย เห็นไหม ฉันบอกเลยว่าฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดในด่านนี้ ซึ่งการเก็บทองไว้เยอะๆ เราก็เป็นเรื่องดีที่จะซื้อชีวิตของตัวเรานะ สองสามเลเวลที่ผ่านมานี้เราเดินผ่านศพตัวเองตลอดเลย ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร เอ๊ะ เกมนี้นี่อัดมาถึง ยี่สิบสาม นาทีแล้วเหรอเนี่ย ไปต่อกันเลเวลที่สิบนะฮะคุณผู้ชม โอ้ เลเวลนี้มีเจ้าโครงกระดูกตัวใหญ่เลยนะ เราจะซื้ออะไรดีวะ ซื้อเจ้านี่ ซื้อเจ้านี่ แล้วก็โอเคไป Let's go lady lady and gentlemen มีเสียงนี้นี่ถือว่าโหดพอสมควรนะ สมควรเลยแหละ วางระเบิดไปนะ เราจะต้องรู้จักหลอกล่อนะฮะคุณผู้ชม ในด่านนี้ ไม่งั้นเราไม่รอดแน่ เพราะว่ามันเดินค่อนข้างเร็วเลย นี่มาดิ พวกมึงนี่โง่จริงๆ กูต่างหากที่โง่ มึงจะเดินไปไหน นี่ สู้ชีวิตมา บึ้ม แม่งมันมันฉลาดเว้ย มันฉลาดนะฮะคุณผู้ชมรู้จักหลีกหนีนะ ล้อมรอบเลยแต่ก็ไม่โดนอีกแหละ เฮ้อโดน โดนกูเต็มเต็ม บึ้มบึ้มนี่เรียบร้อย ฉันนึกว่าพวกแกจะแน่ แต่พวกแกก็ตายเพราะฉัน เออเดินมาดิ มึงก็เดินมาดิ มึงเก่งจริงมึงก็เดินมาดิ ฮึบ บึ้มบึ้มบึ้ม นี่เรียบร้อย แม่ นะหลอกล่อตัวใหญ่นี่นะฮะคุณผู้ชม นี่ ชึบ ตายตายมันโง่ฮะมันตัวใหญ่แต่มันโง่ฮะมันตายฮะคุณผู้ชม ฮ่าเรียบร้อย สุดท้ายแต่มันมันก็โง่นะถึงมันจะตัวใหญ่ เฮ้ นึกว่าจะแน่โอเคไม่แน่กับฉันหรอก เดินหนีดีกว่า เลเวลสุดท้ายนี่เราก็ชนะไปเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะ ได้เพชรมาอีกหนึ่งก้อนนะฮะ ไม่ต้องดูต้องเด้งอะไรแล้ว ว้าว ฉันชนะแล้วนะ ได้มา เอ่อชนะถึงเลเวลที่สิบนะฮะคุณผู้ชม เฟตติวเฟตติวโอเค กูจะต้องทำอะไรเปลี่ยนหมวกใส่หมวกด้วย เราจะซื้อหมวกกันนะ ใส่หมวกสีฟ้าดูจับดีนะ ตาล่ะ เอ่อเอาตาตา ตาหวานเหวไหม โอ้เอาเอาเสื้อสีเขียวเสื้อสีเขียวหน้าสีดำไม่เอา มืดไปเดี๋ยวตัวนี้โอ้ไม่มีตาไม่เอาไม่เอาไม่มีตาเนี่ย เราชอบมีตามากกว่านะ มีแว่นด้วยนะคุณผู้ชม ซึ่งแว่นนี่มันยังไม่มานะ เราต้องจ่ายตังค์นะ เอาแค่นี้ก่อนก็ได้โอ้ นะฮะคุณผู้ชมครับ ใน นะฮะคุณผู้ชมครับในคลิปคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีติ้ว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  บ๊ายบาย